ครบเครื่องเรื่องไอที
เรื่อง ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทำตัวกระดิ่งนะครับ เหมือนของเอ่อ Youtube แบบนี้นะครับ พอมีการป้อนข้อมูลมานะครับ เราจะให้มีสถานะนะครับ เป็นตัวเลขแสดงบนกระดิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้กระดิ่งสั่นด้วยนะครับ ให้กระดิ่งสั่นด้วยทำยังไงนะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่เเดี๋ยวผมจะทำใหม่เลยนะครับเป็นตัวทดสอบเนาะก็ sheet dot new นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบใส่ข้อมูลกันนะครับ เป็น data data notify แบบนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นข้อมูล data หนึ่ง แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปสัก สอง แบบนี้นะครับ ส่วนอันไม่เกี่ยวผมจะขอตัดทิ้งนะครับแบบนี้เนาะ ใช้แค่หนึ่งตัวนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ ตัดทุกอย่างออก จากนั้นอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น data แบบนี้นะครับใส่หัวหน่อย จะได้รู้ว่าเป็นคอลัมน์เนาะนะครับ โอเค พอได้แบบนี้นะครับ เราจะมาทดสอบนะครับ เขียนสคริปต์กันนะครับ ตัวสคริปต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว GitHub นะครับ ไว้ด้านล่าง เผื่อท่านอาจจะเอาไปใช้กันเนาะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็น notify นะครับแบบนี้นะครับ ตัว GitHub นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะวาง doGet ลงไปก่อนนะครับ แบบนี้กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำไฟล์ index นะครับ ไฟล์ index มาหนึ่งอัน เราจะไปที่เว็บของ Bootstrap นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์ ซี ดี เอ็น นะครับของ Bootstrap มาใส่ก่อน ไปที่ Doc Quick Start ผมจะเลือกเป็นอันที่สองนะครับ จากนั้นก็นำมา Control V นะครับ หรือจะ Command V ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Mac เหมือนของผมนะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับผมจะใส่เป็นแสดงข้อมูลแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอา Container นะครับ Container ใครชอบใส่ก็ใส่ตามผมแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา เราลอง deploy ดูก่อน deploy แบบนี้นะครับ ลองเทสดูก่อน ตัวไฟล์ จี เอส ไม่ได้แก้นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ในไฟล์ GitHub ให้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ error อ่าพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอา nav bar มาใส่นะครับไปหา nav สวยๆนะครับ อ่าผมจะใช้อันนี้นะครับ แล้วก็อันที่ไม่ได้ใช้เราจะลบทิ้ง เดี๋ยวเราวางที่เด็กนะครับ เอ่อลองวางในข้างบนเลยนะครับ บนสุดลองวางดูก่อน แล้วก็ลองทดสอบ นับมาหรือยังมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเอ่อส่วนตัว เราจะวางลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราหาลิงก์ก่อนลิงก์แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ไปใส่ดูก่อนว่ามันโอเคไหมนะครับเราจะตัดตัวนี้ทิ้งแล้วก็เอาลิงก์ไปวาง ลองทดสอบดูว่าได้ไหม ลักษณะมันติดไปฝั่งนู้นนิดนึง เดี๋ยวเราก็ใช้วิธีขยับแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูก่อน ได้ ทีนี้ ตัว button ปล่อยไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เราจะ test แค่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ผมจะไปเอา ซี ดี เอ็น นะครับ ซี ดี เอ็น ของ Font Awesome เป็นเวอร์ชันสี่เลยนะครับ เราวาง Font Awesome ตรงข้างบนนะครับ แบบนี้ แล้วก็เราก็จะไปเอา Font Awesome ก็คือจะไปเอาในส่วนของกระดิ่งนะครับ จะเอากระดิ่งมาใส่ ผมก็จะพิมพ์คำว่า A R E T alert ถูกไหมเนาะ เดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาขนาดเนี่ย ผมจะเอาแบบใหญ่สุดเลย แล้วก็ให้มัน stroke ก็คือให้มันสั่นนะครับ ผมก็จะ copy ตัวนี้ไป กลับไปที่ฝั่งโค้ดนะครับ เอ่อ การวาง มันเป็นตัวนี้เนาะ ก็คือเอามาทับคำว่า index ลองทดสอบดูก่อน มันกลายเป็นกระดิ่งหรือยัง อ่า เป็นกระดิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการสีน้ำเงินนะครับ เราก็เอาคลาสมันออก class บี ที เอ็น ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นอะไรดี span ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น span แบบนี้นะครับ ลอง test ดูอีกทีนึง นี่ กลายเป็นระฆังแล้วนะครับ บิดมันลงมานิดนึงนะครับ ก็ใช้คำสั่ง เอ็ม ที ขีดสอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตัวจริงๆตัวนี้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ตัว span เราก็บีบลงมานิดนึง เอ็ม ที สักสามอืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กลับคืนก่อน ตัวนี้ เดี๋ยวเราปล่อยมันเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดีดมันลงมาก่อน เอาให้มันได้ค่าตามที่เราต้องการ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจับ อ่า โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ พอเราได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งที่มันไม่สั่นนะครับ ก็ no animation ไป copy นะครับ แล้วก็นำมาวางคู่กันเลย แบบนี้ แล้วลองเทสดูก่อนว่ามันอยู่คู่กันไหม มาละคู่กันละนะครับ พออยู่คู่กัน อันนี้เราต้องเอาวางไว้ข้างบนนะครับ เพราะสโตรกมันจะต้องคู่กับตัวนั้น ตัวนี้จะต้องอยู่ข้างบน แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่คำสั่งซ่อนนะครับ ซ่อนตัวกระดิ่ง อันที่มันไม่ไม่ไม่กระดิกไม่กระดิกนะครับ ให้มันซ่อนไปก่อนนะครับ Star Display Display None นะครับ เป็นการซ่อนนะครับ ซ่อนหายไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใส่ ไอ ดี ให้มันหน่อยนะครับ ไอ ดี ก็คือ notify หนึ่ง อันนี้ก็เป็น ไอ ดี notify แบบนี้นะครับ ฝั่งของตัวนี้น่าจะได้ละนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปฝั่งของ จี เอส นะครับ ว่า เอส เอส กับ spreadsheet app get active spreadsheet ไปเลยนะครับ แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เดี๋ยวกลับไปที่ฝั่งของอันนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับที่ผมทำไว้เราก็ทำการ copy เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็นำมาวาง วางทับตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือ ผมก็จะเขียนฟังก์ชันนะครับ get data เนาะแล้วก็คือประกาศตัว ค่าที่มันดึงนะครับ ก็คือจริงๆเราจะใช้เป็น เอส เอส นะครับ ก็ใส่ summary แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ให้มันไปดึงนะครับ length เอ สอง ก็คือ ข้อมูลของตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ผมทำไว้ละนะครับ จากนั้นเราจะลอง log ดูก่อนนะครับอ่า log ข้อมูลดู เดี๋ยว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  เดี๋ยวสองค่า อ๋อ มันมีค่าเดียว เราไม่ต้องใส่ก้ามปู เรา log ได้เลย แบบนี้ ถ้ามีสองค่าขึ้นไปค่อยใส่ array นะครับ นี้ return การ return เนี่ยก็เหมือนกัน มันจะต้องไม่มีก้ามปู ถ้าสองค่าขึ้นไปต้องใส่ก้ามปูนะครับ เดี๋ยวลองเรียกใช้ดูก่อน การตรวจสอบสิทธิ์ อ่าได้ค่าสองนะครับ จากนั้นนะครับพอได้แบบนี้นะครับ เราก็จะทำการ ไปเขียนสคริปต์นะครับเดี๋ยวเราไปก๊อปมาเลยสคริปต์ผมเขียนไว้ตรง ตรงนี้นะครับอ่า ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับสคริปต์ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันครับว่าได้ไหม อ่ายังยังยัง เราต้องเอา ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ไปกำหนดให้ ตัวนี้นะครับค่าที่มันเป็น เก้าสิบเก้า เนี่ยเราสามารถลบทิ้งได้ แล้วไปกำหนด ไอ ดี ให้มันนะครับให้มีค่าแบบนี้นะครับให้ตรงกันนะ อ่าเรามาลองทดสอบนะครับ ปึ๊บ มาไหมอ่าได้สองแล้วนะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนตัวนี้เป็นศูนย์ดูนะครับ ดูว่ามันหายไหม นี่ นะครับ กระดิ่งก็จะหยุดสั่นแล้วก็ ไอตัวสีแดงๆก็หายไปนะครับ พอมีการเพิ่ม ต้องเอาไปปรับใหม่นะครับ นี่ ข้อความเราต้องไปลดลดขนาดมันนะครับ แบบนี้ก็ได้ละนะครับ ก็ <coughs> ลองเอาไปประยุกต์กันดูนะครับ เพื่อจะไปทำระบบแจ้งเตือนนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท่านที่กำลังทำเกี่ยวกับระบบนะครับ พวก ระบบแดชบอร์ดนะครับ ระบบแจ้งเตือนข้อมูลต่างๆนะครับ ก็สามารถ เอาตัวนี้ไปปรับใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ เอาลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ตัว ของ ระบบนะครับ เราไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ